อันนี้ไม่ได้อะไรเลย ไอทิวได้ของดีปะ ได้แต่ของกินเนี่ย หลังๆมาอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยทิวคนเหรอ คนเลยบอท
คนเหรอพี่
ไม่รู้ได้ยินเสียงเอื้อ
เรื่องเหรอ
ไอทิวแตกปะเนี่ย
พี่ทิวก็ยังอยู่นะพี่
ใช่เหรอทิวมันอยู่ไหน
พี่ทิวนอนพี่ทิวนอนอยู่อย่างนั้นพี่ทิวตายยัง
น่าจะตายแล้วนะ
พี่ทิวตายแล้วพี่ทิวตายแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงจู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 แล้วเอื้อ
แต่พี่ทิวไม่พูดเลยนะ
ทิวมันเงียบเลย
พี่ทิวง่วงนะหรือเปล่า
น่าจะ
ผมยังไม่เห็นเลยพี่
พี่ว่ามันน่าจะยิงมาจากไหนไม่รู้ข้างบนน่ะ
ตรงนี้
รู้แต่ว่า
ไม่ต้องหอคอยเลย พี่หอคอยหอคอยหอคอย
บนหอคอยอ่ะ
หอคอยตรงนู้น
ใช่เหรอ
อืมพี่ น่าจะสไน หอคอยมัน เนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
ยิงไม่ได้เลยพี่หอคอยหอคอย
พี่มีสไนอยู่เดี๋ยวนะ
ไม่ได้เอาเอ็กมาดิ
มันอยู่บนหอคอยอ่ะ
ใช่ใช่พี่หอคอย
ทิว78ตุยไปเสร็จแล้ว
พี่ใช้ไนท์ไหม
พี่มีไนท์เขียวอยู่ ไนท์อ่ะ
ใช่
เอามา
ก็ใช่พี่ผมใส่อยู่นั่น
อ๋อ
ตรงนู้นหอคอยพี่
ไหนวะ เฮ้ย
นั่น ผมมองไม่เห็นนะพี่ผมไม่ได้ใส่
เห็นแต่กระสุนนะ มันมองไม่ถึงว่ะ
อ๋อไม่ถึงแล้วพี่
ไม่ถึงไม่ถึง
ผมมองถึงอยู่นะ เดี๋ยวผมไปชาร์จให้พี่เดี๋ยวพี่อันนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ฝากอันนี้แล้วกันเอานี้
อะไร พี่เอาผมเก็บคอนเซ็ปต์มานะพี่
มันอยู่ตรงไหนนะ
หอคอยหอคอย เดี๋ยวผมไปชาร์จมันเลย พี่อยู่ตรงนี้แล้วพี่
อ๋อไอ้หอคอยทหารนะ
ใช่ใช่พี่ เดี๋ยวผมลองไปดู
ได้ได้ได้ แต่เหมือนเห็นกระสุนลอยมาอยู่ แวบ
เดี๋ยวไปกู้ศพพี่ทิว
ๆลองโดนยิงนะ
ไปพี่
ไปหาทิวไอ้เวร ตายแบบไม่น่าตาย
แต่มันก็ไม่โผล่
ฮะ
มันไม่โผล่ออกมาเลย
เออมันยิงไอ้ทิวจิ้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 วแล้วก็ ตอนนี้เลยไอ้ทิวมันก็ไปเก็บโล่งเกิน พี่ว่ามันหมอบรอให้เราไปชาร์จมันกลัวเราชาร์จ เฮ้ย รถยิงเหรอ
ไม่ไม่พี่ผมยิงใส่มัน
หรือมันหนีไปวะ ไม่มั้ง
ก็ไม่นะโอ้ยมันอยู่ด้านล่างพี่เต็นท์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 อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยู่ข้างล่างเหรอ กี่คน
ใช่พี่เต็นท์เต็นท์ด้านล่าง เห็นคนเดียวนะ
กลัวมีสอง
เต็นท์ด้านล่างเนี่ย
โอเคโอเค
ผมว่าน่าจะมีสองอ่ะ
น่าจะมีสอง มันล้มปะล่ะ
ไม่ล้มแล้วพี่ผมยิงหัวตาย
ยิงหัวตายโอเค ไม่อยากเสี่ยงด้วย
เดี๋ยวผมลงไปเสี่ยงอีกพี่
ลงไปเสี่ยง เดี๋ยวนะเรามีในนะเว้ย ไป
เอาผมเก็บ safe แล้วพี่
ไปด้วยกันปะล่ะ
โอเคพี่ได้
เดี๋ยวนะพี่หาทางออกก่อน เก็บของให้ทิวมาหมดแล้วใช่ไหม
ผมเอาแค่ปืนเขามา
อ๋อปืนแพงนะ กระเป๋า
ไม่พี่มันเป็น
กระเป๋ามันใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่
โอเคโอเค เดี๋ยวนะ
นี่ควันอยู่ไหน
มันตายข้างนอกหรือตายข้างใน
ตายด้านล่างพี่ตรงเต็นท์อ่ะ
อ๋อพี่เห็นแล้ว ในว่าศพไอทิวเดี๋ยวพี่เคลียร์ของมันเอง
โอเคพี่ ผมปาสโมกอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย ควันผมหมดแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวผมลงไปดู
เดี๋ยวพี่เอาหมวกกับเกราะมันไปแล้วกัน โอ้กระเป๋ามันใหญ่อะ โธ่ไอ้เหี้ยเตรียมมาเต็มแต่ว่าแทบไม่ได้ใช้ มันใช่ไหมทิว
พี่ทิวหลับแล้วมั้ง
เออ ตายปุ๊บหลับเลยดูทรงละ
เสียง
มีเสียงอ่ะ
บัดบัด
โอเคโอเค เดี๋ยวเคลียร์ของให้ทิว
มันตายเลยพี่ บนหอคอยก็ตาย
ตายแล้ว
พี่
โหระเบิด
ใน SVD คนสองคน
โอเค ระเบิด
เคลียร์
สโมกพิษ บักคาทิวคา จะไปจะไป เชี่ยหนักจัด
เดี๋ยวผมเอาปืนพี่ทิวกลับเองพี่เอาของพวกนี้ไปขายเลย
โอเคโอเค พี่เอากระเป๋าไอทิวมานะ
ตรงนี้ก็มีกระเป๋าอีกพี่เยอะเลย
โอเคโอเค ไหนวะ
พี่เอากระเป๋าผมก็ได้กระเป๋าผมไม่ใช่
อยู่ข้างบนอ่ะ
พี่มีศพอยู่ด้านบน
ข้างล่างอ่ะไอตัวข้างล่างตายใช่ไหม
ด้านล่างก็ตายพี่ด้านล่างเนี่ย
มันเอาของดีมาปะปืน
ดีมากเลยพี่
โอเค บักทิว
มันจมดิน
เนี่ยนะ
มันจมอยู่อ่ะแกเอาได้ไหม
เหมือนว่าต้อง ถอดกระเป๋าออกก่อน
อ่ะพี่มัน ตัวเลยอ่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวผมไปดูด้านล่างให้
โอเค โอ้ทนาย60,000ต้องเอาทนายมันกลับทางนั้น
พี่ปืนด้านล่างก็ดีมากเลย
โอเค ปักทิวเอ้ยคาน
เป่าใหญ่มาก
โอ้ เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์แบบ ขอไปทีแล้วกันตอนนี้
หิวไหมพี่
ฮะ พี่กิน
ผมมีเลอยู่
มีเล่อะ จะได้นะ
พี่อ่ะ
ไป
แต่ไม่มีโค้งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ดูของมันก่อน
เรื่องปืนด้านล่างก็ดีอะพี่เก็บไปเลย
ได้ได้ได้ ถ้าจะเก็บก็ต้องเอากระเป๋าไอทิวมาเก็บแล้ว โอ้ ไหนวะ ไหนไหน
เนี่ย
อ๋อโอเค โอ้ย
ผมซ่อนกระเป๋า
กลมันก็ดีอยู่นะ
พี่ไม่เอากระเป๋าอันนี้ไปละ
กระเป๋าไอทิวนะ ไปเดี๋ยวพี่เอาไป
พี่เดี๋ยวผมเอากลับเอง
โอเคโอเคเอากระเป๋าไอทิวกลับใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวซ่อนกระเป๋า
โอเค6,000กับ10,000โอ้โหกระสุนแดงเวน ก็ว่าอยู่มันแรงวะ เดี๋ยวนะ ต้องทิ้งน้ำ น้ำมันขวางไป เกาะ40,000กับเกาะ เอาเกาะ40,000แล้วกัน เกาะ10,000ไม่เอา เราเอาของมายังไง ซ้อนกระเป๋าไอทิวอยู่เลย ใช่ไหม ต้องเคลียร์หูฟัง กระสุนมันไม่ได้ ใช่ไหมไม่ เรียกของนานเลย โอ้ย ใจมัน ไม่ ได้กากแต่แต่งมาดีมาก ไปเลยวะ ออกเลยวะ ประมาณนี้ มันตายแค่สองคนใช่ปะ ไม่ได้เก็บหมวกมันด้วย เดี๋ยวมา อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยว กระสุนมันมา ไปเลยเปล่า แค่นี้ก็หนักแล้ว มันก็ไม่ได้เอาหมวกมาดีหรอกแต่เราแบบ ไป11 นาที จอดไหน จอดลงไหม กินยาแก้ปวดรอเลย ไม่รู้ว่าจะโดนดักหรือเปล่า
ผมลืมเปิดไมค์
อ้าวเหรอ
เอาเครื่องก็ได้พี่หรือว่าพี่จะเอาไกลๆนู่นเลย
อะไรนะ
พี่จะเอาเครื่องหรือว่าเอาไกลๆนู่นเลย
เอานี่แหละ
โอเคเพื่อเจ้าคนอีกจะได้รวย
เดี๋ยวนะเราไม่ดึง อยู่ไหนวะ
ๆดึงด้านบนพี่
เหรอไปเลย
เสียดายพี่ทิวอ่ะพี่ทิวเจ็บนะ
เออไม่เป็นไร ไอทิวมันเลยคนเดียวได้ไอทิวอะ ไหนวะ
เนี่ยพี่กดลงเนี่ย
อ๋อกดตรงนี้อ่ะ
ไปเคลียร์ตรงนู้นด้วย คนข้ามสะพานเหรอ ขอบัตรก่อน
เหมือนมีบอทเลยวะ โอ้สไนมันไกลมาก
ใช่พี่ ยิงพี่ทิวได้ ตรงนั้นคนหรือเปล่า ได้เลย
ตรงไหนตรงไหน
ตรง นี้เลย
อ๋อ
ไปดูด้านบนให้
ได้ได้
มันส่องด้านหลังอยู่พี่
บอทหรือเปล่าตรงสะพาน
น่าจะใช่พี่
เพราะว่าพี่เห็นมันวิ่งไปอยู่8 นาทีละ โอ้90 กว่าวิเฮีย
อีก1 นาทีครึ่ง
เฮ้ยมีเสียงรอยเท้า60
ตรงไหนพี่60
ทางออกเนี่ยทางฝั่งนี้
โอเคพี่ ผมปาระเบิดให้
บอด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 
โอเค โดนพี่ไหม พี่โดนระเบิดไหม
ไม่โดนไม่โดน อีกกี่วิวเนี่ย50 วิโอ้ นานเกิน จะโดน ใครโดนนะแบบแม่งวิ่งมาตอนเปิดเนี่ย จะรอ ไม่มีเสียงว่ะ มีเสียงมีเสียง
ตรงไหนพี่
280
ตรงไหน
ฝั่งนี้อ่ะ ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ยคนหรือเปล่าคนหรือเปล่า
คนปะ เฮ้ยอีก14 วิอีก14 วิมา มาเลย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 อีก14 วิเร็ว9 วิถอยก่อนถอยก่อน โยนให้หมดเลยจังหวะนี้
โอเค
เกือบแล้ว
แต่ตายยากมากเลยพี่ผมยิงเนาะ
เยี่ยมสุดยอดพี่ได้200,000มั้ง
ต้องแฟนเหรอ
ใช่ใช่
รวยอยู่เลย
เราได้
50,000
เราได้เท่าไหร่
50,000พี่50,000
อ๋อเออเราไม่เอาเข้ามา สุดยอด
ผมจะให้พี่ทิวรวยได้แต่ว่าพี่ทิวตาย
ไอทิวมันเก็บของแบบเหมือนคนง่วงนอนอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยพี่ทิวหน้าลอยเนาะ
อ๋อ โอเคไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเล่นต่อ
พอแล้วพี่พรุ่งนี้น่าจะไม่ว่างมั้ง
อ๋อ
ถ้าว่างน่าจะมา
โอเค ฟังก็ค่อยมาเล่นกันใหม่
โอเคพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม